สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่ได้ไป เอ้า นก อันนี้มาแต่ไส คือบ่เคยเห็น กะเข้าไปไหว้ ไหว้แล้วกะอยู่ในบ้านครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ในบ้าน แล้วกะออกมาครับ ออกมานา สิพามาเบิ่งผักสวนครัวรั้วกินได้ครับ ผักสวนครัวหลังบ้านว่าเฮาปลูกอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ก็คือถั่วครับ นี่คือบักถั่วที่ปลูกไว้ตั้งแต่พุ้นแล้วพี่น้อง ตั้งแต่พ่อลุงมาปลูกหยอดหลุมไว้พุ้น กำลังออกครับ ฝนตกใส่เร่งหลาย ตอนนี้เริ่มสิเห็นมดเจาะแล้ว แสดงว่ามีเพลี้ยเกาะครับ นี่กำลังออกดอกครับ นี่ ถั่วกำลังออกดอกขึ้นค้าง ค้างต่ำโพด เดี๋ยวต้องเอาหาไม้มาเสริม ส่วนนี้ก็คือผักติ้วครับ มันผักขา นี่ ผักขาที่เป็นกิ่งตอนครับ นี่ก็ใบกะเพราครับ นี่ อันนี้ผักอีตู่ใหญ่ครับ หรือว่าไอ้ใบยี่หร่า นี่ใบกะเพราครับ นี่ผักอีตู่บ้านเฮาครับ อีตู่ลาว เขาว่าใบกะเพรา ผักอีตู่ พวกใบโหระพา พวกนี้ห้ามปลูกใกล้กันเพิ่นว่า มันสิกินเกสรอีหยังกันนี่ล่ะ ก็เดี๋ยวสิค่อยย้ายครับ นี่ผักหูเสือ ผักหอมเปรย์ สะระแหน่ ผักขะแยง ตะไคร้ ผักแพว นี่ คืออยู่นี่นี่สามารถที่สิเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างครับ เฮ็ดกับข้าว ย่างเข้ามาเด็ดยอดสองยอด เด็ดนั่นเด็ดนี่ เบิ่งแดดพี่น้อง แดดมื้อนี้นี่บ่อยากสิเว้าเลยครับ ตากแดดออกฮ้อนไมเกรนอีก นี่ แล้วสิมาตัดหญ้าไปให้ไอ้ทองทานกับทองแท้ครับ ตัดหญ้าไปให้เพิ่นก่อน บ่ได้ปล่อยเพิ่นจักเทื่อเดี๋ยวนี้ บรรยากาศบ่ได้ครับ อากาศบ่ได้ ปล่อยบ่ได้ครับ ขี้คร้านปัวพี่น้อง ครับ บ่สบายมานี่รักษายากแพะ เพราะว่าบ่ค่อยมีหมอสายตรงนะ หมอสายตรงของแพะบ่ค่อยมีครับ เฮาต้องปัวเอง เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ลำบากครับ นี่บักเขือครับ นี่บักเขือไอ้หำลิง นี่หน่วยมัน อันนี้คือปลอดสารพิษทั้งหมดเด้อพี่น้อง ปลอดสารพิษทั้งหมด บ่ได้ฉีดยาครับ เก็บไปล้างน้ำกินได้เลยนะ ล้างน้ำนี่บ่ได้เป็นล้างอีหยังเด้ ล้างขี้ดินครับ ล้างขี้ดิน ล้างขี้ฝุ่นจังซี้นะ สามารถที่สิกินได้ทันทีครับ บักฮุ่งครับ พุ้น เบิ่ง บ่มีแต่บักเขือเครือกับบักนาวครับ บักเขือเครือกับบักนาวบักนาวก็ปลูกแล้ว แต่ว่ายังบ่เป็นหน่วยครับ บักเขือเครือบ่มีครับหน้านี้ ฝนถืกฝนยุบหมดครับพวกนี้ บักเขือเครือบักพริกพวกนี้ ถืกฝนใบกูดเขาเลยล่ะ จักมันเป็นอีหยัง ม่วงบักมี่ นี่หมดครับ สามารถที่สิเก็บไปกินได้เลย รอบๆบ้าน ผักสวนครัวรั้วกินได้ เดี๋ยวสิมาตัดเอาหญ้าหม่องหั้นไปให้แพะ หม่องนี้นี่ เดี๋ยวหาหมวกใส่ก่อนครับ ฮ้อนแฮงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัดแล้ว เฮ็ดหญ้าอยู่ข้างแพแยงนั่นคือ เวลาตัดกวาดขึ้นไปครับ กวาดเครื่องขึ้นไปนะ ให้หญ้ามันไปกองกันอยู่เทิงๆ บัดนี้ก็สิเก็บไปให้ทองทานกับทองแท้ครับ เครื่องเฮาใส่ได้ดีครับ สำหรับตัดแบบนี้เด้ นี่ เครื่องไฟฟ้าครับ แบตสองก้อน ชาร์จไว้ ถ้าแต่ง เคยชาร์จแล้วเครื่องหนึ่ง สามารถตัดจากฝั่งพี้ไปฮอดพุ้นได้เลยครับ ตัดแบบหน้าสั้นๆ นั่นนะ ตัดหน้าสั้นๆ ตัดเร็วครับ ใบคมดีอยู่ เพิ่นมีใบมาให้สามแบบครับ ให้สามใบ แบบนี้ใบสองใบ แล้วก็แบบวงเดือนใบหนึ่งครับ แต่ว่าแบบวงเดือนต้องลับใหม่ครับ ถ้าบ่ลับบ่คมครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้ใช้หมดปุ๊บ เราก็เอาไปชาร์จไว้ แล้วก็เอาก้อนนั้นมาใช้ ใช้ปุ๊บ หมดปุ๊บ ก็เอาไปชาร์จครับ เอาก้อนนี้มาใช้แบบนี้ หมุนเวียนกันครับพี่น้อง ก็สิมีอยู่สองก้อน เพิ่นให้มาสองก้อน แดดคักมื้อนี้ มื้ออื่นเห็ดบ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง เห็ดออกคักมื้ออื่นนี่ ตอนนี้เห็ดปวกครับ โอ้ย คนไปเก็บเห็ดปวกได้ขนาดครับ เดี๋ยวเบิ่งสิได้หญ้าส่ำใด โดนี่อยากเบิ่งนำเด้โด นี่ครับ เนี่ยไปให้แพะ อันมันตกลงไปหั่นกับปลากินครับ ตกลงไปข้างล่างให้ปลากิน ครับ พอได้ให้แพะอยู่เด้อ ส่ำนี้แพะก็กินอิ่มครับ นี่ เพิ่นกินบ่ค่อยหลายครับ เพราะว่าเฮามีเฟือง มีหัวอาหารเสริมให้เพิ่นอยู่ อะไรโด โดอยากออกเฟรมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โดว่าบ่ฮู้ละ ให้ออกคลิปนำแน่โดว่า มื้อนี้บ่ทันได้ออกคลิป พอคลิปอยู่ สิได้ออกบ่ บ่ทันได้ถ่าย <laughs> มื้อนี้บ่ทันได้ถ่าย มันสิฮู้ได้ออกบ่โด ฮ้อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เนี่ย ไปย่างยำผักอีก ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ มื้อแลงไปเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ตลาดนินจาครับ ชลบุรี ไปพบไปพ้อกันได้ครับพี่น้อง สถานที่ถือว่ากว้างขวางครับ ไปเป็นกำลังใจให้กับซุปตาร์ <laughs> สองรางวัลใหญ่ระดับประเทศครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ก็เป็นที่จับตามองของหลายๆสำนักข่าวครับ และก็เป็นที่จับตามองของไอ้หลายๆผลิตภัณฑ์เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นต้องการน้องไปร่วมไลฟ์สด หรือว่าร่วมถ่ายวิดีโอ ถ่ายโฆษณาจั่งซี้นะครับพี่น้อง ไปเป็นไอ้แขกรับเชิญในรายการบางช่วงบางตอนจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าน้องไปคือแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งสิตามไปถล่มเพจ ถล่มไลค์ ถล่มคอมเมนต์กันแบบจนเจ้าของเพจตกใจพุ้นล่ะพี่น้อง บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนประมาณนั้นนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ